Love you, love you ก่อนเลย I love you, I love you, I love you นานๆนานๆนานๆ I love you, I love you, I love you ต้องบอกภาษาอังกฤษใส่ก่อนเด้ I love you, I love you นานๆลูก I love you, I love you, I love you, I love you โอ้จำได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเรียนภาษาอังกฤษเด้ I love you, I love you เหิงๆเนี่ยแหม่ถ้ามาม่าว่า I love you แล้วจะเอาออกเด้เข้าใจไหมมาม่าว่า <coughs> I love you, I love you, I love you, I love you นานๆนะลูกนะ I love you มันจำได้ได้ภาษาอังกฤษนะถ้าเราเล่าใส่มันมันสิงงอยู่ใช้ I love you ก่อน I love you ติดกันไปโดนๆมาม่าบอกว่า I love you อย่าฟ้าวเอาออกเด้ I love you, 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 I love you โดนๆเหิงๆนะแม่ I love you, I love you เบิดมือเอาเด้อ I love you <laughs> มาม่ากูคือบอก love you ตายแม่มันถึงแท้ติเอาก็อยากให้ลูกจุ๊บกันโดนๆเลิฟกันโดนๆนะแม่ I love you จังไดฮักกันจังไดฮักกันก่อน ภาษาไทยเราเด้นะรักกันก่อนเร็วๆรักกันก่อนนิวเยียมันจะจำนะแต่ตัวนั้นยังบ่ฟังภาษาไทยปานใดเอาฮักกันก่อนซะนะอันเดรีย อันเดรียฮักกันก่อนภาษาอีสานนำแน่เร็วๆ I love you ซะนะพุ่นน่ะมันจำได้แต่ I love you ภาษาอังกฤษเด้นะตัวเขียวนะ I love you แต่ตัวเหลืองนี่ I love you ก็จำได้ ภาษาไทยฉันรักคุณเนี่ยรักมันก็จำได้เด้ภาษาลาวมันก็ฮักกันมันจำได้เด้ตัวเหลืองนะขั้นนั้นตัวเขียวเนี่ยจำได้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวฮักกันจังไดฮักกันฮักกันนั่นเห็นบนิวเยียมันบอกมันหันไปแล้วรักกันก่อนลูกรักกันเร็วๆรัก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 กันยังไงรักกันยังไงนิวเยียมันจำได้เด้ I love you คัน I love you นี่นั่นจำได้ดี I love you I love you I love you อยู่ไสนี่เยีย I love you I love you I love you อยู่ไส พุ่นนะหันไปอ่านอันเดรียพุ่นนะ I love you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  อันตัวสีเขียวคันว่า I love you แล้วบ่อยากว่างบ่อยากออกเด้คันว่า love you นั่น เพราะมันจำได้แต่ I love you ได้ตัวสีเขียวๆเอามาทีหลัง I love you คัน I love you แล้วมันสิหอมกันอยู่จังดน I love you อันเดรีย บัดนี้มาม่าสิเว้าภาษาอีสานเด้ ฮักกันก่อนเร็วๆฮักกันก่อนจั่งใดฮักกันฮักกันฮักกันก่อน รู้เรื่องเลย ฮักกันก่อนเร็ว ภาษาไทยเด้บัดเนี่ยฮักกันรักกัน รักกันก่อนลูก ภาษาอังกฤษเด้บัดเนี่ย ภาษาอังกฤษเด้บัดเนี่ย มาม่าสิบอกว่าภาษาอังกฤษ I love you I love you ไปมอมอ I love you I love you I love you ทั้งสอง I love you คำว่า I love you ในตัวนี้ จำได้เติบหนึ่ง เฮ็ดพักได้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยนะลูกเนาะ น้องเหมียวไม่มากวนลูกละ ลูกอยู่กับมาม่านะ มีแต่มาม่าในละกวนลูกนะ เข้าใจไหมนิวเยียร์ เป็นสาวแล้วเด้ เป็นสาวแล้วบอกง่ายเด้อ ลูกเคยเด้ ผู้ใดโทรมาเนาะ รับสายกันเด้อบัดนี้ ต่อลูกโอ๊ตมาม่ามีสายเข้า I love you I love you โอ๊ตมาม่าบ่ได้เปิดแฟลช เดี๋ยวเปิดแฟลชกันเด้อ จวด I love you บอกไงแท้เนาะ สองตัวนี้มันมาเรียนรู้ 7-8 เดือนแล้วเด้ สักมือหนึ่งมาม่าจะเปิดภาษาให้เรียนหนังสือนั่งเรียน เอามานั่งเรียนบ่ได้เด้แมวมันกวน ที่จริงแล้วเอามานั่งเรียนภาษาอังกฤษน่ะได้ซุมื้อ แต่ว่าแมวมันกวนมันกระดกกระเดียเอา มันเลยบ่มีสมาธิ Love you ลูกเขยมัก I love you เด้น่ะนะ love you I love you คัน I love you นั่นจูบกันดีใหญ่เบิดมือเด้อคำว่าจำมันจำได้คำว่า I love you นะจำดีดีเลย I love you I love you คุณเด้เขา love กันเด้นั่นน่ะ ว่าเรียนอันอื่นบ่ปานใดเด้คันว่า I love you นี่ จวด I love you จวดโลด เดี๋ยวมาตัดจังหน่อยก่อน มันโดนโพด เฝ้า I love you เด้อ มาอันพักจังบึดก่อนเด้อ